สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะนี่ก็มาเก็บเห็ดกันค่ะ
อ้อมไปพุ่นขึ้นไปพุ่นเสื้อ
ขึ้นไปเลย
ค่ะ
สู้ๆมากันหลายคนนะคะ วันนี้โตโน่ก็มาด้วยนะคะ ติดแบตมาด้วย
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เป็นยังไงคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
เหนื่อยมาก สู้ๆอยู่บ่
จ้าสู้
โอ้สู้ๆนะคะ ทีมเก็บเห็ด สู้ๆ สู้ไม่ถอย
สู้ไม่ถอย
เหนื่อยเหมือนกันนะคะขึ้นเขาเนาะ เหนื่อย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 
เหนื่อยมากเลย
ไปด้วยกันค่ะ ไปลุ้นว่าจะได้เห็ดไหมวันนี้ พูดเบอร์
ขอไปขอไป
ผู้บ่าวบ้านใดนี่
อืม
ผู้บ่าวบ้านใดนี่
ขอนแก่นครับ
อ่าแก่น
โอ้ยมาไกลเนาะ
ขอนแก่นมีแต่คนหล่อ
ผู้บ่าวจากขอนแก่นก็มาเก็บเห็ด ปาดเบิ่งกระตาเพิ่นดู โอ้ยได้ดอกหนึ่ง
ดอกเดียว
เพิ่งจะขึ้นเขา เพิ่งจะขึ้นเขา
ไม่ได้เลยค่ะวันนี้
ยัง
เหนื่อยมาก
ยังไม่ถึงป่าเห็ดเนาะ อันนี้คือรั้วนะคะรั้วเขาทำกันไว้วัว เขาเอาวัวขึ้นเขาเนาะเขาทำรั้วกันไว้ เราต้องข้ามรั้วก่อน ค่ะเจอเห็ดแล้วค่ะ นี่นี่นี่เอาเลาะตีนมันให้มันดำนะ นี่นะคะนี่เห็ดนะคะนี่ นี่เห็ด กำลังออกไข่อยู่ค่ะ มีอีกดอกหนึ่ง นี่นะคะไข่หนึ่งนะคะ ไปหาต่อค่ะ
เห็ดน้ำฟานบ่ได้เหลือง
หืม เจอ
อันนี้เห็ดน้ำฟานบ่ ผูเป็นหน่วยผู้โคโลอยู่
อ๋อ อันนี้เห็ดทำฟานนะคะ ดอกเล็กๆค่ะ
นี่ไงยังอยู่นี่
นี่นะ นี่นี่นี่ เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วโอ้ยนี่นี่นี่ หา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 
ทางน้ำไหล
อืมหาหาปืนหามัน
โอ้เห็ดน้ำฟานไม่เห็นเลย
เจอเจอ
มานะ
โอ้ยเห็ดหำฟานค่ะเห็ดหำฟาน โอ้ยนี่นะคะสวยมากเลยนะคะเห็ดหำฟานเนาะ โอ้โห
เห็ดน้ำฟาน
นี่นี่นี่เห็ดหำฟานค่ะ อันนี้เห็ดหำฟานนะคะ โอ้ยสวยมากค่ะเห็ดหำฟานเยอะแยะเลยค่ะ นี่นะคะ มันจะออกแบบนี้นะคะเห็ดหำฟานเนาะ สิเลยสิเลย ป้าเห็ดหำฟานค่ะเยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะนี่
แม่หน่วยใหญ่มัน
บอก ป้าเก็บเห็ดหำฟานกันค่ะ นี่นะคะเห็ดหำฟานเนาะ สวยเลยโอ้โหตรงนี้ก็เยอะแยะค่ะ ป้าหลายแถวนี้กำลังกำลังออกหลายๆเห็ดหำฟานนี่ค่ะ นี่นะคะเห็ดหำฟานดอกเล็กๆนะคะอร่อยเนาะ อร่อยนะคะ เห็ดหำฟาน สิเด้อ
เห็นหน่วยใหญ่
ป้าดนี่พี่น้องพี่น้อง นี่ค่ะลูกใหญ่ๆเลยนะคะเห็ดหำฟาน ไปปืนหาอีแม่เห็นโลกเจ้าน่ะ อุ้ยเห็ดหำฟานหลายกระดอเนาะ จ้าจะบ่เอาบ่ หาค่ะพี่น้องหาหา เห็ดหำฟาน โอ้ยนี่นะคะเขามาขุดขิงเนาะ รอยเขาขุดขิง เขาจะขุดเอาแต่หัวมันเนาะอันนี้มันยังไม่มันเป็นหัว ขิงขิงป้าดพี่เห็ดหำฟานค่ะพี่น้อง นี่นะคะเห็ดหำฟาน ป้าดผีเบิ้งแน่ นี่นะคะ เห็ดหำฟาน ป้าดเห็ดออกหลายแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะเจอเห็ดไข่หนึ่งดอกนะคะนี่
เอิ้นแน่เอิ้นแน่
นี่เห็ดไข่หนึ่งดอก
มาเด้อมาเด้อบอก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 เพิ่นแน่แน่บอกเขาเจ้ามาแน่บ้านจังหวัดนั่น
นี่นะคะเห็ดไข่ เห็ดไข่ข่อยก็บ่บอกแล้วเนาะข่อยสิบ่ทันเขาเนาะ
จะสิได้เบิ่งจ้า
ได้บ่ได้บ่
แม่ดาแม่ดากกอกออกแล้วออกแล้ว
ได้บ่ได้บ่ อุ้ยแถวนี้แหละเด้อปลาเห็ดนะหาเลย
เดี๋ยววันนี้
เห็ดยัง อ๋อกินไม่ได้ กิน ฮะ เอาเอา หลายบ่ จีเด้อ จีเด้อ เห็นบ่
อ๋อไปก่อน
ไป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 เก็บเห็ดทางฟ้านลูก ไปเก็บเห็ดทำฟานกันค่ะ เสือ ฟาดหลายแท้ ดอกใหญ่ๆ ฟาดผู้ เหลืองเออเฮออยู่ค่ะพี่น้องฮะ ไปให้ละ นี่ค่ะพี่น้องเห็ดหำฟาน เฮากับสิได้ก้อยหำฟานละมื้อนี้นะ เนาะ นี่นะคะ เราก็จะได้ก้อยเห็ดหำฟานแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ เนื้อมันนิ่มๆนะคะ ป๊าดกำลังออกลายค่ะ มีแต่เห็ดหำฟานนะคะ เห็ดละโงกก็ยังได้ไม่เยอะค่ะ แต่เราก็คงหาต่อไปเรื่อยๆนะคะ เจอเห็ดนั่นเลยหนึ่งดอกนะคะ นี่หอยกินแล้วค่ะ หอยกินไปก่อนแล้วเด้อหอยก็อิ่มแล้วก็ไปแล้วนี่ นี่เราหาทางนี้แล้วลูก นี่คือเห็ดผึ้งนะคะ นี่เห็ดผึ้งขม นี่น้องโตโน่ก็มาเก็บเห็ดเหมือนกันนะคะนี่วันนี้ ที่ได้เบิ่งเย็บมันในกระยังนะ เย็บมั้งเนี่ย ได้จักดอกแล้ว
ได้
โอ้นี่ไงเพิ่งมาเนาะ ยังได้เห็ดละโงกแล้วสามสี่ดอก
ทางนี้ของทัก ของสอง
แถวนี้ระดับนานนะ
คนประมาณหลายเลย
อ๋อผักหวาน นี่ค่ะ ผักหวานปงค่ะพี่น้อง เอาไปหนึ่งเนาะ มันแดดมันก็เลยปงอีกค่ะ ผักหวานนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยค่ะสวัสดีค่ะ